ผมได้ดำเนินการในส่วนของการที่จะส่งสำนวนที่ท่านอรรถพลส่งมาเนี่ย ให้ทางนิติกรได้ตรวจสอบ ก่อน เพราะมันเป็นสำนวนที่ต้องมีเป็นสำนวนนะครับก็ตอนนี้นิติกรก็กำลังดำเนินการอยู่ แต่ก็พบว่า ในขณะนี้ เรามีผู้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อยู่หลากหลายหลายระดับหลายหลายหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกัน มันได้เกิดกลายเป็นประเด็นขึ้นมาว่า ผู้บังคับบัญชา ในทั้ง ที่ผู้เกี่ยวข้องมีอยู่หลายคนเนี่ย จะให้มีใครเป็นผู้บังคับบัญชาที่ สามารถดำเนินการในการที่จะ สั่งสำนวนได้ เช่นว่า ร้ายแรงไม่ร้ายแรงหรือว่าต้องยุติ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ได้ดำเนินการทำหนังสือไปเมื่อวานนี้หารือไปที่กอพ นะครับว่า จะให้จะสามารถดำเนินการเรื่องนี้ได้อย่างไร เพราะว่ามีมีผู้บังคับบัญชาทั้งหลายคน นะครับตั้งแต่เป็นสำนักนายกก็มีปลัดกระทรวงก็มี สภาการศึกษาก็มีหลายคนเพราะการสั่งสำนวนเนี่ย ว่าใครจะเป็นหารือไปที่กอพว่าใครจะเป็นผู้มีอำนาจในการที่จะสั่งสำนวนว่า ใครต้องโดนอะไรนะ ในส่วนของอาจจะเป็นว่า ร้ายแรงไม่ร้ายแรงหรือยุติเรื่องนี่ต้องออกมาต้องดูทางกอพดูนะครับเพราะมันมีผู้หลายผู้บัญชาวันวันนี้ก็รอตรงนี้อยู่
แล้วเรื่องการละเมิดล่ะคะ
การละเมิดนี่ก็คือก็ ดำเนินการจะดำเนินการในเรื่องของการที่ ส่วนของรายชื่อต่างๆก็ยัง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 ไม่ทำจะแจ้งจะยังไงนะของพูดละเมิดของละเมิด
ทาบทามกรรมการ
เออลังทับทามกรรมการอยู่ เพราะว่ามันตอนนี้ก็คือยังข้อยุตินะคงจะคงจะจบคงจะได้แล้วนะว่าเท่าไหร่แล้วก็จะได้รู้ว่ามัน ต้องต้องต้องทำยังไงต่อไป
ย้อนย้อนในเรื่องของการตั้งกรรมการนิดนึงค่ะในส่วนที่มันเกี่ยวข้องกับกระทรวงศึกษาโดยตรงที่เป็นคนภายในกระทรวงนี้เราสามารถดำเนินการได้เองไหมหรือยังไงก็ต้องรอกอพมาเพื่อ
ก็ ที่จริง เราก็ดูเราก็เข้าใจแล้วว่าบางทีถ้าเกิดรัฐมนตรีให้ท่านรัฐมนตรีทำทีเดียวก็น่าจะได้แต่ว่าก็ต้องดูละเอียดอีกทีหนึ่งก็ต้องหารือกอพก่อนเดี๋ยวมันจะมีประเด็นใช่ไหมครับว่ามันหลากหลายหน่วยงานมากนะครับบุคคลภายนอกทหารอะไรก็มีอยู่ที่กลุ่มก็ประมาณนี้ก็หารือกอพไปดีกว่ามันจะได้ชัดเจนว่า แต่ละคนที่เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของเขาเนี่ยเขาจะสั่งสำนวนยังไงหรือจะให้สั่งสำนวนรวมไปเลย ทางกอพคงจะให้ ให้คำแนะนำมา